เมื่อชายหัวทื่อต้องมาเรียนรู้วิทยายุทธทั้งเจ็ดเพื่อทรงเสด็จลมปราณเอาไว้ปราบเหล่าร้าย แต่เรื่องมันไม่ง่ายเพราะระหว่างทางยังมีสาวงาม ที่นอกเหนือจากรสมือจะเลิศแล้ว แต่รสชาติไก่เลิศกว่า ได้มาประกบพบเจอกัน แต่เพราะไฟสงครามนั้นทำให้ทั้งคู่ต้องพิสูจน์รักแท้ให้เจอ กับหนังเรื่องมังกรหยก จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ เป็นหนังจีนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของทีมพากย์พันธมิตรแล้ว เพราะได้กล่าวอำลากับเรื่องนี้ ในหนังจอมยุทธกำลังภายในเรื่องนี้ที่ดูทรงเหมือนจะเก่าแก่เหมือนสมัยอยู่ป .หก แต่ทั้งงงทั้งตลกจนพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า หนังจีนเรื่องนี้ดูแล้วไม่เสียดายค่าตั๋วแน่นอน เพราะมันมีความบันเทิงที่หลากหลายรสชาติมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งตลกทั้งดราม่า ถึงจะมีความฮาแต่ก็ยังมีความเศร้าแฝงอยู่ ฮาน้ำตาไหลมีอยู่จริง จากที่คิดว่าหนังจีนที่เคยผลักเป็นพระรองอยู่ตลอดและยกให้ฮอลลีวูดเป็นที่หนึ่งเนี่ย แต่ปัจจุบันนี้ต้องคิดใหม่แล้วล่ะครับผม ยอมรับแหละว่าทางด้าน ซี จี ไอ อาจจะยังไม่เนี้ยบสู้ฮอลลีวูดไม่ได้ แต่เขาใส่แบบจัดหนักจัดเต็มมาก ใส่แบบไม่กัก ใส่เหมือนสนุกมือคนทำ ถึงจะทำลอยบ้างแต่ mood มันได้ทำให้หนังสนุกแค่นี้ก็แทบไม่มีเรื่องให้ติแล้วล่ะครับผม